ตัวนี้เขา มาเดินทุกวันเลย
ใช่ใช่เดินทุกวันจะมาตอนเช้าเนี่ยค่ะ
อืม
วันนั้นหนูก็ถ่ายรูปส่งในเฟซลงดูเจ้าของเขาบอกว่า
อืม เดินมานานหรือยัง
หลายวันแล้วนานแล้วค่ะคนรู้จักกันหมดแล้วเจอมันต้องยิ้มให้มันอ่ะคอยดูมัน
อืม อืม อืม
มันจะกลับทุกตอนเย็นตอนเช้ามันก็จะออกอย่างเงี้ยค่ะทุกวัน
แล้ว มันเดินมามันเป็นหมูเพื่อนบ้าน มันอยู่ประมาณสองหรือสามกิโล เช้ามาหกโมงลุกมาปรุงหม้อก๋วยเตี๋ยวก็เจอมันเดินมาแล้ว ทีนี้พอมามันมาเจอฝูงวัว มันก็มาอยู่กับวัว มาเล่นอยู่กับวัว มันก็น่ารักดีนะ แต่มันไม่มีพิษมีภัยอะไรกับใครหรอก พอรถวิ่งผ่านไปผ่านมา เขาก็จอดดูหมูตัวนี้
เดินไปถึงตรงนู้นอ่ะหนูถ่ายถ่ายได้แค่ช่วงนี้แหละ
อืม
แล้วก็สักพักสายๆอ่ะเห็นเดินกลับแต่ว่าไม่รู้ว่าบ้านอยู่ตรงไหน
อืม เขาจะมาทุกวัน
ค่ะมาทุกวัน
อืมแล้วรู้สึกเป็นยังไงที่เห็น
ก็น่ารักดี
อืม เจ้าโทน หมูของคุณพี่เนี่ยนะมันจะมากับฝูงวัว เจ้าของวัวเขาก็ขี่รถอีแต๊กเนี่ยนะเอาวัวมาปล่อย มันก็จะมาอยู่ตรงนี้เอาวันนี้เจอตัวมันหรือยัง
เจอเจอแล้วเขาไปแล้วตอนนี้เขาไปแล้ว
ยังหาไม่เจอตัวนี้ ไม่รู้ไปไหนแล้ว
เขาหิวน้ำ หิวน้ำเขาไปแล้ว เขาจะไปทางนี้ มานอนอยู่ตรงนี้แหละเวลาเขามาเขามาหกโมง
เขาจะมานอนอยู่ตรงนี้นะ
เชือกมัดเขาเอาออกหมด ดึงหมดหมด ค่ะ
ชื่อโทน
ค่ะ
อายุกี่ปีแล้วเนี่ย
แปดเดือนค่ะ
แปดเดือน
ค่ะ
ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
ตัวเมียตัวผู้ตัวผู้
ตัวผู้นะ
ค่ะ
แล้ว เห็นบอกว่าไอ้หมูตัวนี้เขามีอาการแปลกๆมันแปลกยังไงเล่าให้ฟังหน่อยสิ
อ่ะ แบบเขา ติดสัตว์แล้วค่ะเขาอยากทับตัวเมียค่ะเขาอยากไปเขาจะไปเรื่อยๆไปหาตัวเมียเขาไม่ยอมไม่ยอมกลับบ้าน
จะเดินไปตามถนนนี่ไง
ก็ตามถนนแต่รถเขาก็ทยอ ไม่เขาไม่ชนเขารู้แต่ของก็ไล่ไปไล่เข้ามาบ้าน เขาไม่มาถึงบ้านหรอกนู่นแหละห้าโมงตอนไหนไม่รู้เขาหิวเขาจะมาเขากลัวจับใส่คอกเขามันมา คอกเขาเอาไม่อยู่ต้องทำถ่วมหัวมากเลย
อ๋อ
<laughs> โอ้ย
กี่กิโลที่เขาเดินไป
ไม่รู้ ประมาณห้าโล ที่เดินไปนะ
ทุกวันนะนะ
เฮ้เดินไปทุกวันเลยตีสี่เข้าไปแล้วไม่เห็นเขาแล้ว
แล้วเมื่อกี้เห็นบอกไปตาม
ไปตามตอนสองโมง
เจอตัวไหม
เขาไม่มาเจอสิ
แต่เขาไม่มา
มันก็ไม่มา <laughs> เอามาไม่ได้
อืม แล้วได้หมูตัวนี้มาจากไหน
ลูกชายเขาไปเขาลูกลูกเขาเดินไปเจอเจอตัวเท้าแขนนี่แหละเขาเขาอยากได้เขาเลยอุ้มมาเลย
ไปเจอที่ไหน
ไม่รู้ลูกเขาไปซื้อมาไงกับกับเพื่อนเขา
อืม
เขาอยากเลี้ยงลูกชายเขาอุ้มมาเลยก็ให้เขาขายพันหนึ่งลูกชายแค่ห้าร้อยของ ให้เขาแค่ห้าร้อย
อืม อืม